ว้าย ไว้เช็ดกันแล้วกัน
อืม เอาไว้ใช้ได้เก็บ
สวัสดีค่ะทุกคน อืม เป็นไงรายการตีสิบอ่า บอสโจบอกแล้วว่าลูกหญิงเป็นนักร้องตลาดนัด ยืนยันเรียบร้อยจ้ะ ไม่มีปัญหา อ่า เอ๊ะทำไมมันวุบวุบวับวับ อืม นักร้องตลาดนัดครับอีหลาเป็นนักร้องตลาดนัดมาก่อนครับบอสว่า อืม พอแล้วลูก นะคะ และน้องก็บอกว่า ลาชอบใส่เสื้อผ้าตามตลาดนัดลาว่าชอบไปเดินห้างแล้ววะ นักร้องตลาดนัดเนี่ย พวกเรากล้าคุยด้วย เพราะว่ามัน มันเอื้อมถึงอะนะ เออ แต่บางคนแบบ สูงส่ง อยู่เทิงฟ้าเลย แนมเห็นแต่ดากดำปี่ปี่อยู่ ยังไม่พ้นยังไม่พ้น อ่า มันบอกว่า
อืม ได้กี่อย่าง
ปลาหมึกอยู่ไหน อ๋อ เกือบหาปลาหมึกไม่เจอ
อยู่ก้อนเดียว
เพราะร้านจำปู แต่นี่ ถือว่ามาตรฐานนะลูก
อืม
ร้านดังของศาลเจ้า อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง มีหลายช่องอยู่นะที่อวยดักดำเนี่ย แต่ช่องลูกคำผาน เราก็ว่าเราบ่ผิดหวังหรอกเราเสียอีหล่ะ <laughs> ลูกคำผาน วันนี้รายการตีสิบ มันมีคุณลินลี่เหงียนด้วยเนี่ย ตอนแม่เข้าไปอ่ะ บางคนบอกว่า โอ๊ย อีหลาเบ้า อีหลาออกรายการมาแล้วหรือยัง คุณลิลลี่เหงียนเขาไป ไปโฆษณาผลิตภัณฑ์เขา อืม ก็เหมือนไปเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ของรายการตีสิบ อืม ว่าได้ไปนั่งตรงนั้นก็ต้องจ่ายเขา เหมือน เหมือนบอสผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์เพิ่นไป ไปรายการโหนกระแสน่ะ อืม อันแบบนั้นไปแบบนั้นก็ต้องจ่ายรายการเขา รู้สึกจะจ่ายแสนหนึ่งหรือไงเนี่ย เขาเรียกว่าไปโปรโมทสินค้า อืม เพราะว่ามันเป็นช่องที่มีกระแสไง จะไปโปรโมทสินค้าเราก็ต้องจ่ายตังค์ให้เขา แต่เหมือนอีหลาไปนะอีหลาได้เงินแบบนั้นนะ ลูกอุ๋งอิงไปอ่ะ ได้ตังค์ บทแล้ววะ ลุงอิงก็ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเพราะที่สุดแล้ววะ แล้วเราถูกชะตานะ อืม คนถูกชะตาอีหล่ะ ตอนที่บอสพ่ออีหล่ะ การเงินเพิ่นก็ยังบ่ทันมั่นคงปานใดดอกตอนนั้น อืมเพิ่นก็ยังแบบเป็นหนี้เป็นสินอยู่ พออีหล่าไปอยู่ในวงปีหนึ่งนี่ก็ เพิ่นเบิดหนี้แล้ว บอสไม่มีหนี้แล้ว เพราะตอนนั้น ก่อนที่อีหล่าสิไปก็ ซอก็โดนพวก คอลเซ็นเตอร์เนี่ย อืม เอาเงินไปสองล้าน พออีหล่าไปก็ได้ขึ้น มากกว่าเก่า ซอแล้วว่า คุณยูริ คุณยูริมาคอมเมนต์ ฝากอุ๋งอิง อะไรนะ อุ๋งอิง ฝากอุ๋งอิงไปเกิดท้อง อ่า แม่หน่อยแล้ววะ อุ๋งอิงเป็นลูกเพิ่นเพิ่นป่ะ แล้วมันก็แปลกนะ ลูกอิงกับลูก ลำแพนน่ะ คือกัน ปากเพิ่นกับตาเพิ่น <laughs> อืม แล้วก็ พี่ลำแพน เอ้าก็บ่ค่อยเว้า ลูกอิงก็บ่ค่อยเว้า ความเหมือน คนละพ่อคนละแม่ มาพ่อมาเจอกัน จะมาเหมือนกัน สวรรค์ปั้นแต่ง ย้อนอดีตอีหลา โอ้ยเรื่องมันยาว เรื่องต่างๆในอดีตนี่ เยอะ ตั้งแต่น้องบ่สบายก็โดนล้อล้อเลียน อืม โดนบูลลี่ แล้วเขาเอาไปทำเป็นตลกด้วย จนทัวร์ไปลงอ่ะ แล้วก็วงที่เอาน้องไปล้อเลียนทำตลกก็ รอบอนี่แหละ อืม ที่มายอ อีดากดำเนี่ย ตลกเขาเอาไปล้อเลียนอีดาก จนว่า ทัวร์ไปลง อืม ไอ้พี่เขาฮักอีหลาอุ๋งอิ๋ง เขาเข้าไปคอมเมนต์ ด่า คำว่าอดทนที่สุดอ่ะ คืออุ๋งอิ๋งนี่แหละ ตอนนั้นไม่สบาย งานก็ลาไม่ได้ ก่อนขึ้นเวทีบอสต้องพาน้องไปฉีดยา เพื่อให้มีเสียงนะ น้องไม่สบายน้องเจ็บคอนะ ต้องไปฉีดยาทุกวันเลยช่วงนั้นก่อนขึ้นเวทีอะ ไปย้อนดูว่าใครกันแน่ที่อดทนที่สุด อีดากดำมันจะอดทนอะไรมันไม่ได้มีอะไรต้องให้อดทน มันสร้างแต่ดราม่า ลบๆให้กับตัวเอง ไอ้คนยอก็ไม่ลืมหูลืมตา ไม่เคยหยุดงานนะ ไม่สบายก็ต้องทำงานจ้า อืม อีดากดำมันไม่สบายมันก็เข้าโรงพยาบาล แต่อุ๋งอิ๋งเข้าไม่ได้ค่ะ ต้องไปฉีดยาแล้วก็ขึ้นแสดงเลย ไปย้อนดู ลาย่านเข็ม ลาย่านเข็มแล้วอ่ะ ย่านก็ต้องฉีดพ่อว่า ทั้งพ่อทั้งลูกค่ะ ไปฉีดที่คลินิกที่ขอนแก่นยังไลฟ์สดให้ดู ไปฉีดยาแล้วก็ขึ้นร้องเพลง ไปฉีดทนจำอุ๋งอิง อย่ามาเว้าต่อว่าน้องดากดำอดทนมาก มีความพยายาม มีความพัฒนาพัฒนาไปพัฒนามายกเกือบใส่ เอฟ ซี ช่วย พัฒนาแบบพวบพวบ เขาเรียกว่าพัฒนาไร้ ไร้ เป้าหมายสเปะสปะ มันไม่งับ งับกล้ามให้แม่ คุณแม่
กรรไกรแม่
ฮะ
กรรไกรงับง่าม
เนาะ อุ๋งอิงเข้ามาอดีต เขาคือนักร้องตลาดนะ แต่ภาพมันก็สวยงาม อย่างน้อยน้องไม่ได้เป็นเด็กแว้นค่ะ ไม่ใช่ไปแว้นจนปอดฉีกมาแบบนี้ค่ะ มันคนละสตอรี่ค่ะ พอแม่ทำท่าจะไม่พูดมาแล้วมาแย่กูพูดอย่างนี้ ทำไมช่องคุณแม่ ไม่ยอดักดำบ้างคะนะ มันมีอะไรกูยอ เอฟ ซี พวกมันบูลลี่น้องทุกวัน เราก็รู้อยู่กลุ่มของใคร บอกแล้วว่า ให้เตือน เอฟ ซี เตือนไม่ได้หรอก เออ ห้ามไม่ได้หรอก ห้ามไม่ได้ก็ยาวไปจ้ะ เพราะว่า ฉันเคี้ยว อืม
นะ
เหมือนบอสพูดน่ะเหมือนบอสพูดนะ เหมือนบอสพูดอ่ะอันนั้นของลูกใช่ไหม
จ้า
อืม ขออภัยทุกคน เอ๊ะอุ๋งอิงไม่ใช่ คนที่ร้องเพลงเพราะที่สุด
ไม่เท่าไหร่
อุ๋งอิงไม่ใช่คนที่สวยที่สุด
เอาไม่เท่าไหร่
สามสิบ แล้วของลูกอ่ะ
ห้าสิบ สิบเอ็ดชิ้น น่าเลย เอานี้ไปซื้อโอท็อปแม่หรอ
อืมโอ้อยู่นะของลูกอ่ะ
อร่อย
ของแม่ไม่อร่อย
รอ ลูกลูกรอเขาทอดใหม่เลยไง
อุ๋งอิงไม่ใช่คนที่สวยที่สุด อุ๋งอิงไม่ใช่คนที่เสียงดีที่สุด แต่อุ๋งอิง คือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ถูกชะตาบอสระบาดจังสิ บอสนะ คือนางก็มีความเป็นธรรมชาติอุ๋งอิงอ่ะเป็นคนบ้านๆ
อืม อันนี้มานาสีทำ
เป็นคนบ้านๆอยู่กับทงไฮทงหน้าเราอ่ะ ลาชอบ ไปตลาดนัดเสื้อผ้าตัวละสามสิบห้าบาทลาบ่ถนัดไปเที่ยวห้าง <laughs> ลุงอิงวางสิ อืม กินง่ายอยู่ง่ายเราอ่ะ
อืม
แต่ก่อนแพงกว่านี้อีก เท่านี้ประมาณร้อยห้าสิบ
ไม่ใช่ทุเรียนทอดนะ
ขนุน
ร้อยห้าสิบก็เหมือนทุเรียน
อืมนั่นแหละทุกคน ถ้า ไปดูรายการสี่สิบ คืออีหลาเนี่ย นางก็แบบ พูดแบบ เป็นธรรมชาติของเรานะอืม เว้าธรรมดา ธรรมชาติบ่มีจริตจากการ เออ มันจึงน่ารักไง เว้าไปเฮ็ดตาแบบ เอ้ย แบบนี้มัน มัน โอ้ บ่เป็นตะเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอเค ทุกคนแค่นี้ก่อนจ้า แล้วเจอกันในไลฟ์สด โอ้ย บ่ได้ไลฟ์สดเลยมื้อนี้ เอาแต่คลิปนี้ละ ไว้เจอกันจ้า สวัสดีจ้า อืม ที่แม่มาทำคลิปนี้เพราะว่า แม่ก็กินด้วย แล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่า แม่ที่สิบ บอสก็ยืนยันว่าอีหลาเป็นนักร้องตลาดนัด อืม เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ก็ประมาณนี้ อืม บ๊ายบาย